อันนี้วัดไทรใหญ่นะครับ หลวงพ่อ ในโบสถ์ ในโบสถ์วัดไทรใหญ่ครับ สวยงามนะวัดเนี้ย คนเยอะเลยครับ ผมผ่านมาเห็นก็เลยแวะ อันนี้ดูในโบสถ์ คนเยอะอยู่นะ เด็กนักเรียนตีระนาดนะ อ๋อ นั่งตีระนาดใน ในโบสถ์ หน้าโบสถ์ เดี๋ยวจะให้ดู โบสถ์นะ ยังสวยอ่ะ สองหลัง อันนู้นน่าจะเป็นโบสถ์หลังใหม่นะ สวยงามมาก อันนี้คือวัดไทรใหญ่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ แต่หลังนู้นน่ะสวยมากเลย เมื่อกี้ดูข้างนอกยังสวยเลยนะ ไม่รู้ก็เชื่อมกันเปล่า เดี๋ยวจะเดินไปดู เดินไปดูมันก็ นั่นหน่อยนะ ภาพจะสั่นๆหน่อย เขามา ทำบุญไหว้พระอยู่ทางนี้นะ เชื่อมกันแต่ไม่รู้จะออกได้ไหม สวยงามมากนะ ไม่น่าจะออกได้นะ เขาปิดเนี่ย โอ้ ออกได้นู่นนะ ออกได้อยู่ มีคนเข้าออก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะ คลิปนี้ยาวๆเลยนะ บอกเลยว่าหลายนาที สวยไง อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์หลังใหม่นะ สวยงามมากนะโอ้ย เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนนะ เพราะว่าเขาเปิดประตูไว้ขึ้นได้อยู่ ทางนี้เป็นลานจอดรถนะ ที่ไหว้พระอยู่ทางด้านหน้า นี่ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวผมดูขึ้นไปดูข้างบน โอ้โห หลวงพ่อองค์ใหญ่ครับ นี่นะครับ นี่โบสถ์อีกหนึ่งหลังนะครับ สาธุครับหลวงพ่อ โอ้ อย่างสวยงามเลยครับ อันนี้โบสถ์วัดไทรใหญ่นะ ให้ดูผนัง มีสองโบสถ์นะครับ ที่แรกโบสถ์นู้นนะ ที่เริ่มมาแรกอะโบสถ์นู้น อันนี้โบสถ์ที่สองนะครับ วัดวัดไทรใหญ่ หลวงพ่อ โอ้โห เริ่มยังสวยเลยอะ สาธุครับหลวงพ่อ ลูกเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ลูกปลอดภัย ใครใส่ร้ายยังไงก็ขอให้รับกรรมนั้นไป สาธุครับหลวงพ่อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ